สวัสดีครับพบกับผมช่างหมูแฮมวันนี้ผมพามาดู S Class ฮะเป็น W222 อาการที่ลูกค้าแจ้งมาคือ คอมแอร์มีเสียงดังฮะ เนี่ยได้ยินไหมฮะ อาการก็จะเป็นเสียงหอนๆนะฮะ ก็เดี๋ยวครั้นี้จะมีการแจ้งเพื่อเปลี่ยนตัวคอมแอร์ฮะตัวนี้เป็นคอมแอร์ไฮบริดนะฮะ เป็นคอมแอร์ไฟฟ้า เขาเริ่มเสื่อมมาแล้วครับ มีเสียงดังฮะ ดูระดับน้ำยาฮะ ไม่ค่อยดูดด้วยฮะ โอเคฮะเดี๋ยวของใหม่มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูการขั้นตอนการเปลี่ยนกันอีกทีครับ ตอนนี้ก็มาเริ่มรื้อกันแล้วฮะอันดับแรกก็เอาอุปกรณ์ cover ที่ขวางทางออกก่อนฮะ ก็จะมีปั๊มตัวปั๊มเบกัมตัวนี้1ชุดฮะ แล้วก็จะมีขาด้านล่างนะแล้วก็ชุด ข้ออินเตอร์ฮะ ขาเยอะชุดนี้ ชุดท่อ อากาศนี่ฮะข้างเทอร์โบเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงฮะเพราะว่าตอนนี้ช่างเขากำลังรื้ออยู่ฮะ โอเคครับตอนนี้ก็กำลังจะเอาคอมแอร์ออกมานะฮะ ตอนนี้เริ่มคลายออกมาแล้ว มาดู O-ring กันก่อนก็ได้เนี่ย O-ring ที่ถูกใช้งานแล้วจะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็เย็นๆอย่างนี้เลยตัวนี้จะเป็น O-ring ใหม่ฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนกันอีกทีนึง ตอนนี้ก็รื้อมาเยอะแล้วฮะ ช่างเขาใกล้จะเอาออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูของใหม่กันก่อนดีกว่า โอเคฮะนี่ก็เป็นของใหม่นะฮะ คอมแอร์ใหม่ตัวนี้เป็นงานแท้ด้วยนะฮะราคาค่อนข้างที่จะสูงมากนะ ชึบ โอเคฮะ นี่หน้าตาของใหม่ฮะ นี่ เช็คราคาได้ฮะสูงมากนี่ของแท้เลยฮะ ตัวนี้จะเป็นแบบ scroll นะฮะ ก็จะ ตัวนี้จะไม่มีอินเวอร์เตอร์ที่หัวฮะ แสดงว่าตัว ปลั๊กไฟที่มาเลี้ยงเขาแปลงกระแสมาจากอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้วฮะ เนี่ยตัวนี้ไม่มีอินเวอร์เตอร์นะฮะ เป็นซ็อกเก็ตเสียบเข้ามาอย่างเดียว แล้วก็มาคุมมอเตอร์ ชุดนี้มอเตอร์ ตัวนี้จะเป็น DC brushless ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ scroll ของคอมฮะแต่มีแค่นี้ฮะระบบการทำงานของคอมแอร์แบบ scroll ฮะ จะไม่เหมือนพวกโรตารี่อะไรรุ่นเก่าๆรุ่นนู้นนะ โรตารี่นี่ผมก็ถือว่าไม่เก่านะเป็นระบบที่พัฒนาจาก scroll มาอีกทีนึงอันนี้เป็นรุ่นแรก ที่ทำอยู่ในรถรุ่นคุณพ่อฮะ แล้วเขามันไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ตัวเนี้ยส่วนใหญ่คนจะมาแปลงทำเป็นปั๊มเบกัมปั๊มอะไรพวกนั้นนะคอมใหญ่ๆจะเป็นระบบนี้ แล้วเขาก็ย่อของยุคนั้นให้มาเล็กลง แล้วก็มานำมาใส่กับตัวมอเตอร์ brushless นี้แล้วก็สร้างเป็น คอมแอร์ไฮบริดฮะ รถไฟฟ้าก็กลไกการทำงานก็เช่นเดียวกันฮะเป็นลักษณะนี้เลยฮะ โอเคฮะนี่ของใหม่เดี๋ยวรอดูช่างเขาเอา ออกมาเอาของเก่าออกมาแล้วมาดูกันต่อฮะ นี่ครับตอนนี้ออกมาแล้วคอมแอร์ นี่ตัวที่มีเสียงดังอู้ร้อน อุ้ย ตัวที่มีเสียงดังฮะตัวนี้ ทีแรกอะมันดังดังมากกว่านี้อีกตอนแรกอะผม เห็นช่างเขาทำพอดีเลยรีบบอกให้เขาหยุดก่อนเพราะว่าเขาถ่ายน้ำยาออกไปได้ระดับหนึ่งแล้วฮะเสียงมันเลยเบาลงตอนที่ผมสตาร์ทตอนต้นคลิปฮะ ทีแรกมันดังมากดังกว่านี้เยอะเลย นี่จะเป็นของเก่าฮะเดี๋ยวเอาของใหม่ไปใส่ ตัวนี้ก็ถอดปลั๊กมันเลยแล้วตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะเรื่องการที่จะมาช็อตอะไรพวกนี้ เพราะว่าช่างเขาได้ตัดระบบเรียบร้อยแล้วถอดขั้วแบตเตอรี่ไปจบเรียบร้อยแล้ว ถ้าแบตเตอรี่ตัว 12 แบตเตอรี่ 12 แบตเตอรี่กำลังต่ำ ถ้าเขาถูกตัดขั้วลบออกระบบการทำงานของระบบไฮบริดก็ถูกตัดไปด้วยฮะอันนี้เราตัดแบบง่ายๆไม่ต้องไปใช้คอมพิวเตอร์เพื่อตัดระบบไฮบริดฮะ เนี่ยผมฟันธงเลยว่าไม่มีไฟแน่นอนฮะเราเลยไม่ต้องใส่ถุงมือกันกระแสไฟฟ้าแรงสูงฮะ อันนี้เป็น เทคนิคใครเทคนิคมันฮะก็อย่าว่ากันละครับ โอเคฮะเดี๋ยวมาดูช่างเขาใส่กันอีกทีนึงครับ โอเคครับตอนนี้ช่างเขาก็ย้ายปลั๊กไฟเรียบร้อยฮะแล้วก็เอาของใหม่ลงมาใส่แล้วฮะ เส้นทางก็จะแคบๆหน่อยฮะ เพราะว่าเราไม่รื้อเยอะฮะรื้อเยอะเดี๋ยวมันจะยาวกว่านี้ฮะ นี่ใช้เทคนิคส่วนตัวฮะเราชำนาญการนะ ก็เดี๋ยว ยึด อะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู fault code ตัวเดิมที่เขาขึ้นมาฮะน่าจะมีติดอยู่ค้างอยู่ โอเคครับ โอเคฮะเดี๋ยวรอช่างเขาใส่ยึดน็อตเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อฮะ โอเคฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดอื่นๆก่อนดีกว่า ก็สำหรับตัวคอมแอร์ไฮบริดทั่วไปเราก็ปกติก็ใช้น้ำยา R134A ได้ฮะ แล้วก็จะมีตัวเบากว่าหน่อยฮะก็จะเป็น ใช่สำหรับ ตัวไฮบริดฮะเขาจะเบาลงมาหน่อยแต่ก็เป็น R134A เหมือนกันแหละฮะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
1 2 3 4
เป็น 1234 มีอีกตัวหนึ่งฮะอันนั้นจะเป็นเหมาะสำหรับรถไฟฟ้ามากกว่าฮะแต่ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ตัวนี้กันนะฮะ ผมสังเกตมีเอาผ่านที่จะใช้11134ใช่ไหมไอ้1111อะไรนะ
1 2 3 4
1234ใช่เหรอ
ใช่
น่าจะเป็นอย่างที่ช่างน้องช่างเขาบอกฮะ ก็ จะฉีดมานี่วิ่งเข้าไปหาวาล์วแล้วก็ฉีดเข้าไปที่ตัวห้องโดยสารนะ แต่ว่าตัวนี้จะเติมมากกว่าปกติ เพราะว่าเขาจะมีระบบไปเลี้ยงตัวแบตเตอรี่ BMS ที่ท้ายรถนะ เพราะว่าคันนี้เป็นระบบ plug-in ฮะ เป็นไฮบริด plug-in เขาจะมีวาล์วไฟฟ้าแยกอยู่ตรงนั้นอีกทีนึงฮะ เพื่อฉีดน้ำยาไปเลี้ยงตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ท้ายรถฮะ เขาจะไม่มี heat exchanger ที่จะเป็นแลกความเย็นกันระหว่างน้ำกับแอร์ตัวนี้เขาจะเอาน้ำยาแอร์เข้าไปข้างในเลยฮะ ตัวนี้จะเป็น S350e ฮะ เป็นไฮบริด plug-in ฮะ ตอนนี้ช่างเขาก็กำลังยึดน็อตแล้วฮะ ยากไหมครับช่าง
หลับตาทำครับ
หลับตาทำ
ทำไม่ได้ครับ
<laughs> มันมองไม่เห็นนะเลยต้องหลับตาทำคำเอาฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวมาดูเขาทำกันต่อฮะ โอเคครับ แล้วตอนนี้ก็ใส่มาเรียบร้อยแล้วเจ้าคอมแอร์ตัวไฮบริดฮะ นี่ฮะ นี่ของใหม่แล้วฮะ ของใหม่ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ได้ประกอบ ชุดปั๊มแล้วก็ท่อน้ำอะไรทั้งหมด ท่อข้างเครื่องใส่เรียบร้อยฮะ ท่อแอร์ O-ring ก็เปลี่ยนหมดละ ของใหม่ใส่ไปละ แล้วตอนนี้ก็มาแว็กน้ำยาอยู่ฮะ เดี๋ยวใช้เวลาแป๊บนึงฮะ เพื่อให้ระบบมันเป็นสุญญากาศจะได้เติมน้ำยาเข้าได้เต็มที่ฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำยาแอร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปทดสอบกันฮะ แล้วก็ได้รถ front เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาคุยเรื่องราคากันอีกทีนึงฮะ ตอนนี้ช่างเขากำลังจะถอดกระจังหน้าเพื่อทำการล้างตัวคอยล์ร้อนฮะ ล้างทำความสะอาดหน่อย จะได้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นฮะ แอร์จะได้เย็นฉ่ำมากๆ เดี๋ยวผมพาไปสตาร์ทดูอีกทีก็ได้ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวสตาร์ทลองกันอีกที โอเค ปรับสุดเลย กด auto ไว้ฮะ จะได้ high นี้ลักษณะลูกค้าน่าจะเป็น ชาวต่างชาตินะ น่าจะเป็นคนจีนนะ หน้าจอตัวหนังสือเป็นภาษาจีนหมดเลย นี่เป็นภาษาจีนหมดเลย ก็เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงฮะ เดี๋ยวผมไปเอาราคามาให้ครับ เดี๋ยวมารับชมกันต่อครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เคลียร์ระบบอะไรหมดแล้ว แล้วก็เตรียมตัวออกมาทดสอบฮะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องราคาก่อนนะสำหรับราคาคอมแอร์ตัวนี้ฮะ เป็น Benz S Class เป็นอยู่ใน Body W223 ฮะ ตัวคอมแอร์เป็นระบบไฮบริดนะ คันนี้เป็น S350e ฮะ เป็นระบบไฮบริดที่เป็น Plug-in ฮะ ก็สำหรับราคาคอมเพรสเซอร์แอร์ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 63,000ฮะ 63,000 ตัวสำหรับราคาอันนี้เป็นคอมแอร์แท้นะฮะ ผมว่าราคาน่าจะลงมาเยอะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยเปลี่ยนอยู่คันนึงฮะ ตอนนั้นผมจำได้ว่ามันประมาณ 70,000ฮะ 71,000 72,000นี่แหละ ตอนนั้นนะน่าจะประมาณปีที่แล้วนี่แหละ ปลายปีที่แล้ว แต่อันเนี้ยได้ราคามา 63,000หรือว่ามีส่วนลดอะไรที่ดีลกันกับทางศูนย์หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็มีค่าแรงอยู่ 1,800แล้วก็ค่าน้ำยาแอร์กับน้ำมันคอมฮะ รวมเบ็ดเสร็จเป็นตัวเลขที่ผมเห็นแบบๆกลมๆนะฮะ ประมาณ 66,000ฮะ ประมาณ 65,000 66,000นี่แหละ แต่ผมว่า 66,000แล้วก็ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรฮะ เพราะว่าลูกค้ามารายการเดียว เดี๋ยวเราออกไปทดสอบกันนะ คันนี้ก็แต่เดิมมาก็แอร์เย็นอยู่ฮะ แอร์เย็นอยู่ แต่เย็นไม่ได้ฉ่ำขนาดนี้ฮะ แอร์เขาเย็นอยู่คือเสียงมันดัง ตัวคอมแอร์มีเสียงดังหอนดังกราวอยู่ข้างหน้าเลยดังก็เวลาที่ขับฮะ ตอนที่ผมมาถ่ายให้ดูนั้นคือช่างเอาน้ำยาแอร์ออกไปส่วนหนึ่งแล้ว ผมรีบวิ่งมาเบรกเขาไว้ก่อนนะ ก็แล้วไปสตาร์ทดูมันก็ดังอยู่แต่ว่าดังน้อยกว่าเดิมไม่เหมือนตอนที่น้ำยาแอร์เต็มระบบฮะตอนที่น้ำยาแอร์เต็มระบบนั้นเสียงดังกว่านี้จะหอนกาวเลย ดังมากฮะแล้วก็ตัวนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนไปก็ไม่มีอะไรฮะเพราะว่าเราถอดขั้วแบตแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยน หลังจากนั้นที่เราใส่เสร็จก็มาใส่ขั้วแบตไม่มีอะไรโชว์ทั้งสิ้นเลยฮะเพราะว่าเราได้ตัดระบบตัวไฮบริดไปแล้ว ตัวนี้จะเป็น S Class นะฮะ 230D ฮะ เอ้ย 250 250E ฮะ 250E ก็ลูกค้าท่านใดสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาในช่องทางคอมเมนต์ผมได้นะ ช่องทาง YouTube นี่แหละผมตอบทุกคอมเมนต์ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะ เพราะว่าเรามาลองแอร์ฮะ ถ้าความเย็นมันเข้าไปได้ในโทรศัพท์ได้ก็น่าจะดีฮะ เนี่ยมันไม่มีอะไรแล้วคันนี้ S Class ถือว่าเป็นรถในคลาสที่ราคาค่อนข้างสูงอะแล้วซ่อมเปลี่ยนคอมแอร์ไฮบริดครั้งนี้ผมว่า 66,000ว่าไม่แรงเลย ต้องขออภัยด้วยครับสำหรับเมื่อสักครู่นี้ไมค์ผมน่าจะมีปัญหาฮะเสียงเลยขาดหายไปเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ผมก็มาอัดเพื่ออธิบายต่อฮะ สำหรับรถคันนี้ก็ ราคาค่อนข้างที่จะแรงกับการซ่อมเพียงแค่ 60,000 กว่าบาท ผมคิดว่าไม่น่าสูงเท่าไหร่ฮะ ราคาน่าจะต่ำกว่าศูนย์เยอะฮะ สำหรับตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือใครมีอะไรสงสัยก็ถามผมเข้ามาในคอมเมนต์ช่องทางช่างหมูแฮมได้นะครับ ช่องทาง YouTube ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ